ทางนะ ก็ทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม นะเฮามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็กำลังสิเกมตัวไปหน้านะ ฝนตกไหมพี่น้องเอ้ย ออกไปไถสวนมื้อนี้นะเอารถไถเลาะไถก็ได้รถไถน้อยไถยางตามนี่ละ ไถสวนเกมปูมันนะ เพราะว่าฝนตกละ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวพี่น้องเลย นี่เคิงกะสิประมาณนี้ทุกคน
อ่า ฮะ จะเห็นบ่
อ่าตีนตีนตีเล็กแล้วก็มีไทยได้เอาไทยไป เอาตีเล็กไป รถบัสนี้ วีโก้คอยาว น้ำ มันคืออ่างมีว่าน้ำวะ นี่แล้วบ่อนตันถอยลำเบิ่งนี่ โอ้ สดชื่นบัดนี้ เวียไหมก็ได้ ลมหอม บ่อนนี้เป็นโคน้ำล้นพี่น้องเอ้ย แถวอันโฮยเตอร์บานนี่ละ บริเวณนี้ เริ่มเป็นตมแล้วบัดนี้ ย่ำพลนี้ ใช้การบ่ได้เลยทางตัวนี้ เพราะมัน มันมืนนะพี่น้องเอ้ย มันสั้นโหยอันนี้ เอาเที่ยวกันเฉพาะย่ำแรงนะ ย่ำพลนี้เที่ยวบ่ได้ นี่ก็ เจริญเติบตึงละ เส้นทางก็สิประมาณนี้ทุกคน พอฝนตกออกมาแล้วก็มีแต่น้ำกับน้ำเลยมีแต่ตมกับตมเลยนี่ฝนตกห้าห้าแรกห้าทำบิดนี่นะฝนตกแห้งนะ จำนี้ละน้ำเต็มทางนะ เอา ถือว่าเดินทางมาฮอดหน้าพี่น้องเอ้ย ฮอดหน้าก็ถือว่าสวยละนี่นะ
เอาเลยถึงแล้วเลยค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งงานน้องสะพี่น้องเอ้ย น้ำลายแล้วบ่โอ้ยน้องสะเพิ่นน้ำน้อยๆนึงนี่ <laughs> น้องสะน้อยๆยังโดน้องสะนี่ ปล่อยปลาจะเอาปลามาปล่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูปลาจักโต
สองสามสี่ตัวห้าตัว
นี่เอาปลาเค้กมาปล่อยพี่น้อง
ห้าตัว
ปลาห้าโตนะปลาเค้กนะ ปล่อยนี่น้องสะนี่แก้มเทงนี่
ลง กระแทกกระแทกไปเลย
ไปตัวนึง ก็กะกากไปเลย อ้าวสอง <laughs> สาม สี่ตัว ห้า
เอาลุ่มลุ่มยุ่มเดียวสี่ตัว นะตัวหา
ห้าตัว
น้ำขึ้นก็ได้อีกค่ะ
โอ้จะก็โกงไปแล้ว เออมันไข่นี่มันเอาแม่ไปรู้นี่นะ
เดี๋ยวจะลำชา
ปล่อยปลาปลาเข่งพี่น้องเอ้ยปลาขอกะได้อยู่ปลาขอกะแต่ว่าไม่ได้ปล่อย ถ้าอันเอาปลาปล่อยมายับมันกินปลาปล่อยนะ ซื้อปลาปลาป้อยอีบัดอันน้ำลายนี่นะอันนี้ป้อยปลาเค็ง ป้อยปลาคอปลายามันกินปลาป้อยก็เลยมีป้อยนะเอาปลาเค็งมาป้อย ปลาเค็งนี่ก็ตัวไม่ไข่ก็มีได้ ถ้าป้อยป้อยเบิ่งอะซ่อมเบิ่งอันปีนี้มันละจะเอาแม่แพ้ลูกบ่ปลานี่ ป้อยปลาเค็งห้าตัวแต่ว่าปลาเค็งเก้าอยู่นี่ก็มีอยู่ไม่เอามัน แต่ปลาคอนี่เอาเบิดปลาคอนะจะมากินปลาป้อยนะอย่าป้อยปลานะ ก็จะได้เกมมันม้างรถพี่น้องเอ้ย ตามติเล็กเชื่อ ปลาอันที่ป้อยนั่นก็คันผลนั่นตกนี่ก็น้ำแห้งก็ได้จับอีกคือเก่า ยันเฮาหมอแล้วบัดนี้เชื่อ <laughs> อ่ะบัดนี้เกี่ยวม้างรถก่อน เอารถไถน้อยละไถ ไถลองเบิ่งนะว่ามันสิได้อยู่บ่
เอาตีตัวนี้เอาตัวนี้ อืม นั่นจกแล้วตัวนี้ มัดตัวตัวกุ้ง
จับมา ก็ถือว่าประกอบ ปีเล็กแล้วนะ เอาไทยเชื่อ วันนี้ก็สิได้ไปไทยพุ่นละบัดนี้ ไปไทยลองเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย เอารถไถน้อยไทย มาฮอดบ่อนไทยแล้วพี่น้อง กัก บ่ฮู้ว่าสิไทยได้หรือบ่ได้ เพราะว่าร่องนี้มันเป็นร่องอัน ร่องเขาไทยเก่านะพี่น้องเอ้ย รถไถใหญ่เขาไถ วันนี้ ร่องน้อยเฮามันมันมีชื่อเดียวนะ กว้างบ่กว้างนึงนะ รถไถน้อยเฮาผัดห้อมนึง บ่ฮู้ว่าสิไถได้หรือบ่ได้ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน
อืม
เอาลุ่มลุ่ม
อืมรถปั่นเอา เอารถปั่นเอา
โอ้ย คือห้องขนาดโลด แล้วเลยทุกคน ก็มีคักไปเลยได้ มันจะต่ำ แล้วก็มันนกมันแนกแล้วก็ คือหลายคือจิงจอนะมันห้องไทยนะ มันไทยปั๊บเลิกก็ไม่ได้นะ สิประมาณนี้นะ ลองน้อยลองไม่ใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ ก็พอใช้ได้อยู่ พอได้ปูอยู่แล้วนี่ ปูมันต้นพี่น้องเอ้ยถ่ายปูมันต้น นี่ รถกะ เอาไถเอาจานหนึ่งนะเอาจาน จานนาเอา ก็สิประมาณนี้กะไทยก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม ยังอยู่ดอนนะ เบิ่งตัวหน้านี่ บ่แล้วใช่พี่น้องเอ้ย นี่ บ่อนนี้มันเป็นขั้นสูง ปะเลยขั้นสูงนี่มีแต่เสียหญ้าเอาแล้วก็ปูไปเลยนะ ตอนนี้ก็ รัตนาเพิ่นก็ฮ้อนลำมันอยู่ นี่ ปุเลยได้พี่น้องเอ้ยเสียบไปเลย นี่ขั้นก็ สิประมาณนี้ก็บ่ได้งาม มันจะต่ำพี่น้องเอ้ยฝนตกนี่ก็เจ็บบนพร้อมนี่นะ เฮ็ดพอได้ปุนะ ดีกว่าปะให้มันหก ปุเลยนะ เสียบไปเสียบไปเลย โอ้แน่นเว้ย บ่คือเงินหาใหญ่เนาะ ได้อยู่ได้อยู่ แน่น ไปไปไปอย่าไปอย่าไป ไปเรื่อยๆเอออ่อนแล้วบัดนี้ <laughs>